สวัสดีครับ เจอกับครูตั๋วอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น pattern ของ G major scale ใน pattern ที่ ห้า นะครับมาดู pattern ที่ ห้า คือตรงนี้นะครับนะครับเราบล็อกสายไว้ถ้าเป็น G ก็คือ G octave นี้นะครับ สายที่นะครับอ่าช่องที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็กดบนคอร์ด C ตรงนี้ สังเกตเนาะนิ้วชี้อ่านิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีนิ้วชี้เป็นตัวบล็อกสายนะครับอ่าทีนี้ครับเราก็มาเริ่มนะครับ โดยรู้ตรงนี้ตำแหน่งจะอยู่ที่สายที่ ห้า ตามไดอะแกรมที่ครูตั๋วได้ขึ้นให้นะครับซอนตรงนี้ครับ ต่อไปลาครับ ทีครับ โด เล มี ฟา sharp ซอน แล้วก็ลา ที โด เล ตรงนี้นะครับ ต่อไปสายหนึ่งนะ มันจะ shifting shifting นี่ก็คือการเลื่อนนิ้วเนาะ มาเป็นสิบสองครับ เลื่อนนิ้วหนึ่งมาเลยนะครับ จากอยู่โน้ตตัวทีอยู่ที่ช่องที่เจ็ดนะครับ เรากดอย่างนี้เนาะทีโดเล ต่อไปครับ shifting นิ้วคือการเลื่อนนิ้วหนึ่งมาเป็นสิบสองจะได้โน้ตตัวมีตรงนี้นะ แล้วก็ฟา sharp ครับ นิ้วสามครับ แล้วก็ซอนครับโน้ตตัว G ครับ อ่า ก็จะได้อย่างนี้ครับซอนซอนลาทีโดเรมีฟาซอน octave แรก shifting นิ้วนะครับ ต่อไปครับ เวลา shift กลับครับนะครับซอนฟามีอ่าเลนะครับเลตัวนี้ก็ shift นิ้วก้อยกลับมาดูช้าๆนะครับซอนฟามีเลนะครับ shift นิ้วกลับมา โดทีลาซอนซอนฟามีเลโดทีลาซอนนะครับซอนลาทีโดเลมีฟาซอนซอนลาทีโดนะครับได้กลับครับนะครับไล่ป้ายนะครับหรือว่าใครจะแยกฝึกก็ได้นะครับ ถ้าเป็นครูตั๋วครูตั๋วจะแยกฝึกได้จาก octave ที่เขา shifting ครับก็คือ octave นี้นะครับได้จากสายสองครับซอนลาทีโดเลมีฟา sharp ซอนนะครับซอนฟามีเลโดทีลาซอนนะครับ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  ต่อไปก็ไล่ขึ้นมานะครับไล่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับอ่าพอเราได้แล้วนะครับ pattern นี้จะอ่าเป็นการใช้นิ้วที่ลักษณะที่เป็นวงกว้างนิดหนึ่งนะครับ เช่นตรงนี้นะครับซอนลาทีโดเรมีฟาซอนตรงนี้เนาะอาจจะไล่แค่ octave แรกก่อนนะครับ มือใหม่ซอนลาทีโดเรมีฟาซอนซอนลาโดต่อไปค่อยรวมไปข้างล่างครับ ตรงนี้ตรงเปลี่ยน shifting นี่ก็มันเหมือนกันนะเวลาเราฝึกนะครับอืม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 เห็นไหมครับ เราได้ฝึกอ่าเลื่อนนิ้วเลื่อนเลื่อนตำแหน่งของ position นิ้วนะครับ ก็คือนิ้วนี้ ฝึกเลื่อนนิ้วชี้นิ้วชี้โน้ตตัวมีแล้วเลื่อนกับนิ้วก้อยโน้ตตัวเลนะครับ มีเลมีเลมีเลจะฝึกนี้ก่อนก็ได้ อืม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  แบบนี้ก็ได้นะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสเกลนี้แล้วก็ pattern ของ G นะครับรูปแบบที่ ห้า ก็เสร็จที่ลงไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไล่มาตั้งแต่สเกล pattern หนึ่ง pattern สอง pattern สาม pattern สี่ pattern ห้านะครับเอามาฝึกใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับกับการเล่นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้า pattern หน้าครับ สวัสดีครับ